สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พบกับช่วงดวงประจำเดือนมกราคมนะคะ ราศีที่พี่หมอจะพูดต่อไปนี้ คือราศีพฤษภนั่นเอง ชาวราศีพฤษภเป็นยังไงกันบ้างเนาะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยสากลและแบบลัคนาเลยนะคะ เอาที่ตรงกับเรื่องราวของตัวเองเป็นหลักนะ พี่หมอจะเปิดไพ่ guideline ให้เลยว่าเดือนมกราเนี่ยชาวราศีพฤษภในแต่ละด้านจะเป็นยังไงกันนะคะ เรามาดูกันดีกว่า เริ่มจากเรื่องทั่วไปใช่ไหม เรื่องทั่วไป โอเค ชาวราศีพฤษภค่ะ ได้ไพ่เดอะมูน เปิดมาก็อึมครึมเลยเหรอ อึมครึมกันตั้งแต่ต้นปีเลยหรือเปล่า ชาวราศีพฤษภค่ะ พี่หมอมองว่าในเดือนนี้นะ เซนส์เราจะค่อนข้างแรง สัญชาตญาณในตัวเราเนี่ยจะค่อนข้างแรงค่ะ เดือนนี้ถ้าชาวราศีพฤษภมีเซนส์ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นหรือผลจะเป็นยังไง มันค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เป็นเดือนที่เซนส์เราค่อนข้างเยอะ บางครั้งเราสามารถเชื่อสัญชาตญาณของเราในเดือนนี้ได้นะ แต่ก็ต้องเชื่อแล้วก็ดูหลักเหตุผลประกอบนิดนึงนะคะ ไม่งั้นอาจจะซวยได้นะ อ่าไพ่ The Moon เนี่ยมันมันมันหมายถึงราศีมีนเป็นธาตุเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นราศีอะไพ่หลักมันก็คือราศีมีน ดังนั้นราศีที่จะมีอิทธิพลกับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ค่ะ หนึ่งเดียวเท่านั้นจริงๆ ราศีมีนนั่นเองนะคะ ค่อนข้างที่จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นจริงๆเนาะ เอาละค่ะ ไพ่ขยายนะคะ ได้ไพ่เด็กถ้วย ได้ไพ่หนึ่งถ้วย และได้ไพ่ราชาดาบ พี่หมอรู้สึกว่าภาพรวมของเราอะเดือนนี้ไม่ค่อยมีปัญหา ชาวราศีพฤษภค่ะ ใน part ของภายนอก เออเออเออคำนี้แล่นเข้ามาเลย คือใน part ของภายนอก การวางตัวเข้าสังคมหรือการคุยกับคนอื่น เราจะมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ในเดือนนี้ลึกๆในใจเราอยากทำตัวเป็นเด็กบ้าง ก็มีความเป็นไปได้ค่ะว่าชาวราศีพฤษภในช่วงที่อยู่คนเดียว อาจจะมีความอินดี้พอสมควร อยากจะทำอะไรตามใจตัวเอง อยากจะทำอะไรที่กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ซึ่งจริงๆมันไม่ได้แย่นะ มันก็เป็นการเติมกำลังใจให้กับชีวิตของตัวเองค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าเวลาเราไปทำงานเราเจอคนข้างนอก เราก็ต้องสวมหัวโขนในตรงนั้นไว้ แต่เมื่อเรากลับมาอยู่คนเดียว เราก็ถอดหัวโขนตรงนั้นออก แล้วก็เป็นเราในแบบที่เราอยากเป็นนะ อืม ไหนดูเรื่องการงานการเรียนหน่อยค่ะ การงานการเรียนค่ะ ได้ไพ่สามถ้วย ได้ไพ่ The Emperor และได้ไพ่เด็กถ้วย ฮ่า มีความเป็นไปได้จริงๆอ่ะ พี่หมอว่าไพ่ที่เรื่องทั่วไปมันคงเป็นเรื่องของการงานการเรียนนี่แหละ ทั้งการงานการเรียนทั้งคู่เลยนะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะได้เป็นแม่งาน ได้เป็นคนรับผิดชอบ ได้เป็นคนดีลโปรเจกต์ หรือ หรือทำอะไรสักอย่าง ซึ่งเราต้องใช้ภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างเยอะ ใช้ความเก่ง ใช้ความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะ ใช้วุฒิภาวะ ใช้พลังงาน ในการดีลกับคนรอบตัวค่อนข้างเยอะ ถามว่าผ่านไปได้ด้วย ถามว่าผ่านไปได้ด้วยดีไหม ได้ด้วยดีแน่นอน มันออกมาดีนะคะ ใคร ใครที่เห็นก็ชื่นชม แต่อย่างที่บอกค่ะว่าหลังจาก part ทำงาน ชาวราศีพฤษภก็อยากจะงอแงบ้าง อยากจะเป็นเด็กบ้าง อืม ใครที่มีแฟนหรือเป็นมีเพื่อน เออ เป็นชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วสนิทกัน เดือนนี้อาจจะได้เห็นมุมใหม่ๆที่ไม่เคยเห็น เช่น มุมงอแงเหมือนเด็ก มุมที่อยากจะงี่เง่าบ้าง เอาแต่ใจบ้างนะคะ หรือมุมที่แบบ มีความเป็นเด็กอ่ะ เออ เราก็จะงงๆ เพื่อนกูเป็นอะไรอ่ะ แต่ แต่ก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยนะว่าเขาเหนื่อยจริงๆค่ะ เขาก็จะมาเป็นเด็กอีกครั้งกับคนที่เขาสบายใจนะ ต่อไปไปดูในเรื่องของงานใหม่ เออ งานใหม่ งานใหม่ งานใหม่ค่ะ ได้ไพ่เด็กเหรียญ ได้ไพ่สี่ถ้วย และได้ไพ่เจ็ดถ้วย ยื่นงานใหม่เยอะๆนะคะ ยื่นออนไลน์นี่แหละ มีเกณฑ์ที่เราจะถูกเรียกไปสัมภาษณ์ เรซูเม่เข้าตา เอช อาร์ นะคะ พี่หมอว่ามันคงเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ แผนกการเงิน อ่า เอช อาร์ สายเงินเดือน สายสวัสดิการ หรือเกี่ยวกับบัญชี ออดิต ตรวจสอบภายในอะไรเงี้ยค่ะ ที่เกี่ยวกับการเงินเป็นหลักนะ มีเกณฑ์ที่ ประวัติของเราก็จะไปเตะตากรรมการเข้า ก็อาจจะมีการเรียกสัมภาษณ์กันเกิดขึ้นค่ะ ก็ถ้ามีการเรียกสัมภาษณ์ก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ เพราะไพ่ขึ้นว่าที่ที่เรายื่นที่ที่เขาเรียกอะ คู่แข่งเยอะมาก อืม ต่อไปค่ะ เรื่องการเงิน การเงินเป็นยังไงกันบ้างคะ การเงินค่ะ ได้ไพ่ห้า เฮ้ย โทษค่ะ เมื่อกี้ไพ่หลุดมือ การเงินค่ะ ได้ไพ่ห้าดาบ ได้ไพ่ คิง คิงดาบ แล้วก็ได้ไพ่สี่ดาบ โอ้ ไพ่ดาบขึ้นรัวๆเลย การเงินเดือนนี้นะคะ ดูแลการเงินของเราให้ดี การเงินค่อนข้างเหนื่อยมาก การเงินตึงมือจัดเลย บางทีนะคะ ทำคุณคนไม่ขึ้น โดนยืม โดนโกงไป โอกาสได้คืนยากมากนะคะ ดังนั้นจงดูแลการเงินของเราให้ดี ดูแลกระเป๋าตังค์ของเราให้ดีค่ะ จริงๆ ถ้าไปในที่ที่คนเยอะๆแล้ววุ่นวาย มีเกณฑ์ของหายด้วยนะ ระวังตัวไว้หน่อยนะคะ ต่อไปเรื่องโชคลาภจ้า โชคลาภ อุ๊ย เฮ้ย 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 โชคลาภดีอยู่เนาะ โชคลาภค่ะ ได้ไพ่ The Emperor ได้ไพ่เด็กเหรียญ และได้ไพ่ Judgment โชคลาภพี่หมอต้องบอกเลยว่า มีเกณฑ์มีโชคทางไกล โชคที่เกี่ยวกับ ต่างชาติ เอิม ลูกดวงก็จะงงต่างชาติอะไรวะพี่หมอ อ่า บางคนเป็นสายเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ได้ค่ะ แต่ Judgment อะ พี่หมอต้องบอกว่ามันคือเลขฟลุก เลขฟลุกคืออะไรวะ เออ ต้องเรียกว่าเหตุการณ์ที่จะมีโชค เออ เหตุการณ์ที่จะมีโชคคือเหตุการณ์ที่ มันมาแบบปุบปับ มันมาแบบไม่คาดฝัน ปุบปับมีโชค ปุบปับรับโชคนะ คือยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เราไปที่ที่หนึ่งอย่างเงี้ย เราไม่ได้อยากจะซื้อลอตเตอรี่อ่ะ ก็คือไม่ได้คิดจะซื้อ แต่แบบอยู่ๆก็มีคนมาคะยั้นคะยอ เหลือใบเดียว แล้วแบบต้องซื้อ หรือเราอาจจะช่วยซื้อแบบสงสาร ไม่ได้คิดว่าเราจะถูก ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่เราไม่คาดหวังอ่ะ มันจะได้ แต่ถ้าซื้อแบบ กะเอาต้องถูกอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบมีความหวังในใจอ่ะ อันเนี้ย น่าจะไม่ได้ มันเป็นโชคแบบไม่คาดฝัน โชคแบบเราไม่ได้คิดไว้นะ อืม แต่บางครั้งพี่หมอรู้สึกว่าบางคนอะชาวราศีพฤษภเดือนเนี้ยโชคมันไม่ได้มาเรื่องของเงิน มันเป็นเรื่องของเอกสารค่ะ ใครที่ยื่นวีซ่ายื่นอะไรไว้มีเกณฑ์ผ่านนะ อืม ต่อไปครับ ความสัมพันธ์ ความรัก คนโสด เป็นยังไงคะ เดือนนี้ <laughs> โอเค ชาวราศีพฤษภ คนโสด ไปจับมือกับชาวราศีเมษคนโสดได้เลยอะ เพราะว่าได้ไพ่เดอะมูน ได้ไพ่ราชินีดาบ และได้ไพ่สามดาบ มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงค่ะ ที่เราจะออร่าไล่แขก แต่ต่างจากราศีเมษ ราศีเมษเนี่ยคือหัวร้อน ออร่าหัวร้อน ออร่าไล่แขกแบบ คนที่พร้อมจะเหวี่ยง แต่ของเราอ่ะ มันออร่าไล่แขกแบบ คนที่ ดูหดหู่ ดูเครียด ดูซึมเศร้า ดูคิดมาก อาจจะมีความเป็นไปได้ค่ะว่าเราอาจจะเหงา เหงาจนมันแบบ มันมีความ คือ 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 ถ้าเราเคยเจอคนที่เหงาจนอยากมีคู่จริงๆอ่ะ เราจะเข้าใจ มันจะมีออร่าบางอย่างพุ่งออกมา ซึ่ง บางครั้งอ่ะ มันทำให้คนที่มองเข้าไปมันอึดอัดนะคะ มันแบบ มันแบบ เหมือนเข้าไปอ่ะ เราจะไปทำร้ายเขาไหม เราจะไปโยนความคาดหวังให้เขาหรือเปล่า อะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นออร่าแบบ ออร่าแบบ ค่อนข้าง ค่อนข้างดู ดูขี้เหงา ดู ดูไม่มีความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ดูออร่าแบบคนเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออร่าเนี้ยมันจะไล่แขกนะ มีเกณฑ์ที่ ถ้ามีใครหลุดเข้ามาสักคน เราก็จะโยนความคาดหวังให้เขาอย่างเต็มที่ ซึ่งบางทีเขาอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้น อืม อ่ะแต่เราก็ต้องเปิดให้เนาะ เพราะมันไม่ชัดเจนว่าจะมีใครเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นหนักมากค่ะว่าจะไม่มีใครเข้ามาเลย แต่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 อย่างที่พี่หมอพูดว่าชาวราศีพฤษภเรามีออร่าแห่งความเครียด ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำชีวิตเรามั่นคงและปลดตัวเองจากออร่าแห่งความเครียดได้นะ บอกเลยเนื้อคู่เข้ามา เนื้อคู่คนนี้มาพร้อมทรัพย์สิน เป็นคนรวย ดังนั้นนะคะ จงรีบพาตัวเองปลดออกจากออร่าแห่งความเศร้า ออร่าแห่งความเครียดนะคะ แล้วก็ทำพื้นฐานชีวิตตัวเองให้มั่นคง รับรองเดี๋ยวคู่มาแน่นอน ต่อไปครับ ความสัมพันธ์คนคุยไม่ชัดเจน คนคุยไม่ชัดเจน ได้ไพ่สี่เหรียญ ได้ไพ่สี่ดาบ ได้ไพ่หกไม้ ต้องบอกว่าเดือนนี้จะมีเกณฑ์ที่มีความหึงหวงกันค่ะ แต่มันไม่ได้หึงหวงเรื่องมือที่สามอะ มันเป็นการเหมือนกับอยู่ห่างกัน เออ บางคนอยู่ห่างกัน บางคนต้องแยกไปทำงาน หรือบางคนเนี่ยอยู่ใกล้กันแต่ไม่ค่อยได้คุยกัน ก็จะมีความห่างขึ้นมา ซึ่งทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ เกิดการคิดมาก หึงหวงและน้อยใจ ก็เลย ก็เลยเกิดการทะเลาะกันได้นะ มันไม่เด่นนะเรื่องมือที่สามคือมันไม่มีหรอก แต่แค่แบบมันมันห่างอะ แล้วมันไม่ค่อยได้คุยกัน หรือคุยกันไม่รู้เรื่องแค่นั้นเองนะ มาดูกันค่ะ เขารู้สึกยังไงกับเรา แล้วเราอะรู้สึกยังไงกับเขา อืม <laughs> เออจริงๆแหละ พี่หมอว่าคนที่โยนความเครียดไปน่าจะเป็นเราค่ะ เพราะว่าเขาอ่ะมีงานมีภารกิจต้องทำ บวกกับตัวเขาเองเนี่ย บางคนเป็นคนไม่ค่อยหวานด้วยนะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เออเราเราโยนความคาดหวังไปให้เขามากไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเห็นไหมฝั่งเราเป็นห้าดาบอ่ะ ก็คือพร้อมบวกมาก พร้อมที่จะแบบ รับความคาดหวังของฉันไปซะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องระวังนะคะ ไพ่ขึ้นว่าบางครั้งอ่ะ เรามองแค่ในมุมของเรา เราไม่ได้มองในมุมของเขาเลยนะ ดังนั้น จงใจเย็นๆในการคุยกันนะคะ บทสรุปความสัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้างนะ บทสรุปความสัมพันธ์ค่ะ ได้ไพ่สองดาบ ได้ไพ่ The Emperor และได้ไพ่ หกดาบ อย่างที่พี่หมอพูดนะ ถ้าใช้อารมณ์คุยกันเนี่ย แล้วคือเรื่องที่หึงมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ มันไม่ได้มีมูลเหตุอะไรอะ มันแค่ห่างกัน มันแค่คุยกันน้อยลง แล้วเราไปงี่เง่าอะ ถ้าเรางี่เง่าหนักมาก เดือนนี้มีเกณฑ์ได้ห่างกันจริงๆนะคะ ไพ่ห่างขึ้นมาปิดจบขนาดนี้ ดังนั้นจงอย่าใช้อารมณ์นะคะ ใช้เหตุผลในการคุยกัน หรือถ้ารู้ตัวว่าเราเนี่ยอารมณ์สวิงเมนมาและ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เรากำลังจะหาเรื่องเขา เดือนนี้อย่าทำนะ ต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ คนมีคู่ เดือนนี้เป็นยังไงคะ คนมีคู่ค่ะ ได้ไพ่อัศวินเหรียญ ได้ไพ่คิงดาบ ได้ไพ่สี่เหรียญ สำหรับคนมีคู่นะ พี่หมอมองว่าในเดือนนี้เนี่ย จะเป็นเดือนที่ คนมีคู่เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้กัน อืม แต่ถ้าดูจากไพ่อะ พี่หมอว่าฝั่งเราอะ <laughs> ฝั่งเราอะน่าจะไม่มีเวลาให้แฟนแล้ว คุณแฟนเขาอาจจะเครียดนะคะ เขาอาจจะงอนๆได้นะ บางคนอ่ะใน worst case นะ มีการหึงหวงกันระหว่างเราหรือเขากับเพื่อนร่วมงานของเราหรือเขานะคะ ระวังให้ดีนะ ไหนดูความรู้สึกของเขากับเราหน่อยซิ เออ จริงๆแหละ ฝั่งที่ทำให้เขาหึงอ่ะ มันน่าจะเป็นเรานี่แหละ อืม เนี่ยเห็นไหม ไพ่ขึ้นว่าเขาหึงนะ เขาคิดมาก เขาเครียดนะเนี่ย แต่คือเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแสดงออกไง เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเขาพูดอ่ะมันจะแรง พูดไปอ่ะมันจะทะเลาะกัน เขาก็เลยแบบ ก็ได้แต่เครียดอยู่คนเดียวอ่ะ เห็นไหม ฝั่งเราอ่ะ ดูแบบ ดูไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่เลยอะ เราอาจจะมีเรื่องต้องทำมากมายก่ายกองค่ะ ก็เลยแบบ ความสัมพันธ์นี้มันเลยดูห่างเหิน ดังนั้นถ้ารู้อย่างนี้นะ ก็ จงเติมความหวานให้กันนะคะ ใส่ใจแฟน ใส่ใจคนรักบ้างนะ ไหนดูซิ ปิดสรุปเห็นไหม ได้ไพ่ราชินีไม้ ได้ไพ่เจ็ดดาบ และได้ไพ่ Wheel of Fortune ถ้า ถ้าเกิดว่า คืออย่างที่บอกค่ะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้มันห่างด้วย แล้วมันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยู่ๆเสน่ห์แรงเป็นพิเศษนะคะ เลยส่งผลให้อีกฝ่ายเกิดการระแวงกันค่อนข้างเยอะ ดังนั้นจงทำความสัมพันธ์นี้ให้มั่นคงนะคะ ไม่งั้น Wheel of Fortune มาเนี่ย กงล้อหมุนแล้วนะ ถ้าความสัมพันธ์ไม่มั่นคงเนี่ย อนาคตจะมีปัญหาได้นะคะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงภาพรวมของชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคม พี่หมอจะเปิดไพ่ให้กำลังใจนะ มันจะเป็นการให้กำลังใจหรือคำแนะนำก็ได้ค่ะ โอ้ ได้ไพ่ที่เหมาะมากอะ ไพ่ไม่ซับซ้อน เธอเข้าถึงหัวใจของทุกสิ่ง เธออยู่กับความจริงแท้และทำชีวิตของเธอให้เรียบง่าย มุมมองของเธอใสกระจ่าง ไม่มีความสงสัยหรือความสับสน ชีวิตของเธอโปร่งใสและเปิดเผยอย่างแท้จริง วันนี้ฉันจะรักษาความสะอาดของจิตใจ ในขณะที่เข้าถึงความหมายที่ล้ำลึกของชีวิต เพราะรู้ว่าผู้อื่นจะเข้าใจฉันได้อย่างง่ายดาย หากว่าฉันใช้ชีวิตอย่างจริงแท้และจริงใจ อันเนี้ยบอกเลยคำแนะนำ เพราะว่าไพ่หลักประจำเดือนเราได้ไพ่เดอะมูนถูกไหม มันมีความคลุมเครือ ความนอย ความเครียดในจิตใจด้วยอยู่แล้ว ดังนั้นค่ะ เห็นไหม ในเรื่องความรักคนโสดก็มีออร่าความเครียดที่ไล่แขก คนมีคู่คนคุยไม่ชัดเจนก็ทะเลาะกันเพราะความคิดมาก ดังนั้นไพ่เลยขึ้นมานะคะ ว่าจงอย่าใช้ชีวิตแบบซับซ้อน จงไม่ซับซ้อนนะ เพราะว่าถ้าเธอทำให้ตัวเธอมีความเรียบง่ายเข้าใจง่ายขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้คนอื่นเข้าใจเราง่ายขึ้น และน่าเข้าหาน่าเข้ามาคุยเช่นเดียวกันนะคะ มาค่ะ ก่อนจากกันไพ่อาหารของเรา มีอะไรกันบ้างนะ อืม เป็นไพ่อาหารที่ขึ้นแนะนำก็เหมาะกับ เหมาะกับชาวราศีพฤษภนะ ได้ไพ่คุกกี้ <laughs> เสียงหาย ได้ไพ่คุกกี้ค่ะ คุกกี้รสช็อกโกแลตชิพนะ แล้วก็ได้ไพ่ไอติม ไอติมค่ะ ไอติมแท่ง เออ จริงๆสีแบบนี้มันคุ้นๆนะ ถ้าจำไม่ผิดมันก็จะแบบพวกไอติมหลากสีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไพ่ฮอทดอกนะคะ main main course ก็เป็นฮอทดอก จริงๆอ่ะ บางทีอ่ะ ของหวานขึ้นอย่างเงี้ย เพราะว่าชาวราศีพฤษภอาจจะเครียด พวกน้ำตาลจากช็อกโกแลตเนี่ย สาม เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่น้ำตาล เขาเรียกว่าอาหารที่เป็นประเภทน้ำตาล หรือสาร สารบางอย่างที่อยู่ในช็อกโกแลตนะคะ จะช่วยทำให้เรามีความสุขและเครียดน้อยลงได้นะ บางทีพี่หมอเครียด พี่หมอก็กินช็อกโกแลตร้อนเหมือนกันค่ะ มันก็ผ่อนคลายดีนะ เอาจริงๆ ลองดูได้นะคะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงภาพรวมของชาวราศีพฤษภ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย